สวัสดีครับผมวันนี้พอช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับจะพามาทำโต๊ะกินข้าวนะครับโต๊ะกินข้าวไม้ แต่เป็นขาเหล็กนะครับ ก็จะมา ทำเป็นไอเดียนะครับไอเดียสำหรับคนที่อยากทำแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำลักษณะไหนถึงจะสวยนะครับ ก็มาจุดประกายไอเดียนะครับเอาไปต่อยอดได้นะครับผมเป็นไม้นะครับ เป็นไม้สองแผ่นคือ เป็นไม้เศษเหลือๆที่บ้านนะครับเขาตัดต้นไม้แหละเป็นไม้สะแบงนะครับภาษาไทยเขาเรียกไม้อะไรพวกไม่รู้นะจำชื่อเต็มๆไม่ได้ลองไปค้นดูนะครับ เป็นไม้สะแบงนะครับ ก็ต้นประมาณ60เซนนะ60เซนแต่ไม้อันนี้คือ ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบโค้งนี้นะครับคือเอาตามสภาพไม้เลยเพราะว่าไม้มันเป็นแบบนี้นะครับก็ให้ช่างเขาต่อให้ ต่อกลางนะครับต่อกลางโดยเขาริมเนี่ยเขาริมนะครับเขาคิดค่าต่อนะครับค่าต่อค่าใสค่าอะไร500บาทนะครับเนี่ยแผ่นนี้5บาท500บาทแผ่นนี้500บาทแผ่นนี้ก็500บาทนะครับเป็นไม้ของผมเองนะแต่ให้คิดค่าช่าง500บาทนะครับ ผมก็ จะทำขานะครับคราวนี้ ขาโต๊ะเรามาดูขาโต๊ะ ออกแบบมาลักษณะนี้นะครับ คือ จะ ทำเป็นลักษณะขาโค้งแบบนี้นะผมทำแล้วหนึ่งขาเนี่ยเราจะยกให้ดู นะครับ จะทำเป็นสองขานะ ทำสองขาคือทำเหมือนกันนะครับตั้ง ด้านข้าง ของโต๊ะกินข้าวนะครับ ลักษณะโค้งนี้เลยนะครับผม นี่คือเป็นต้นแบบนะแล้วก็จะปิดหัวนะเขาจะปิดหัวอยู่นะปิดหัวแล้วก็ปิดด้านล่างของขาอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทำเสร็จแล้วหนึ่งอันนะ อันนี้ก็กำลังทำคือตอนทำเนี่ยจะยากที่สุดก็คือตรงทำโค้งเนี่ยตรงโค้งตรงนี้ ผมก็ทำผิดด้วยนะคือ ตอนทำเนี่ยคือกะประมาณไว้แล้วแต่มันยังเหลืออยู่ถ้าเราจะทำตัดโค้งให้เข้ารูปดีที่สวยมันต้องเผื่อเหล็กนะครับแต่ผมลืมเผื่อเหล็กนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ปะเอานะครับปะเอาไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยก็คือผมตัดสั้นเกินไปถ้าจะ ตัดโค้งเว้าให้สวยก็ต้องโผล่เหล็กยาวกว่านี้ซึ่งมันก็เปลืองเหล็กลืมบอกไปว่าเหล็กนี่คือเป็นเหล็กเหลือนะครับเหล็กเหลือที่ ใช้ทำเสา บ้านทำเสา รั้วลงรถอะไรมันเหลือมานะครับเศษก็จับมาใส่นะครับจริงๆถ้าใครคิดว่าเสามันใหญ่ไป อาจจะใช้เหล็กเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะดูใหญ่นะครับแต่ผมคือเอาตามสภาพ เหล็กมันเหลือพูดง่ายๆนะครับเอาตามสภาพไม่ได้ว่าจงใจทำแบบนี้แต่เอาตามเหล็กที่เหลือ ใครจะเอาไปดัดแปลงนะครับก็ดัดแปลงได้นะครับ เพียงแค่จุดประกายไอเดียนะครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็เหลือเข้าโค้งนะเหลือเข้าโค้งได้จะพาเข้ารูปก่อนนะครับพาตัดเข้ารูปแล้วก็เชื่อมนะครับ แล้วค่อยไปประกอบกันนะครับผม อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคือผม ลืมเผื่อเหล็กนะครับจริงๆถ้าใคร เข้าฉากเข้าโค้งได้สวยๆคือมันไม่จำเป็นต้องตัดเหล็กแบบนี้มาทำเป็นขาเหล็กนะ ทำได้เลยแต่ผม คำนวณผิดพลาดไปนะครับ มันก็เลยต้องมาปะอีกเยอะนะครับเนี่ยก็ ขีดเส้นเข้ารูปก่อน แล้วก็ จะตัดจะ เนี่ยเขาก็จะ ตัดตรงนี้ทิ้งนะครับเนี่ยขีดเส้นเอาตรงนี้ทิ้งแล้วก็เวลาตัดเสร็จแล้วก็พับโค้งเข้ามานะครับให้เป็นลักษณะโค้งแบบนี้นะแล้วค่อยเอาอะไรมาปะต่อเอาแต่ถ้าเราเหลือเหล็กยาวมันก็ทำโค้งปิดนั่นแหละแต่ผมคำนวณพลาดไปนะครับก็เลยต้องเอาตามเนื้อผ้านะครับ เชื่อมเข้ารูปนะครับเรียบร้อยนะครับ เนี่ยปิดรูเรียบร้อย ตอนผมเชื่อม อันแรกนะครับตัวนู้นนะครับ มีปัญหาอย่างหนึ่งคือ สายดินนะครับ <laughs> ปัญหาสายดินเพราะว่า พอเราปิดรูแบบนี้หมดเลยนะครับไม่มีที่คีบเขาเนี่ยสายดินไม่มีที่คีบนะครับผมก็เลยเนี่ยเลยนะครับไปซื้อตัวนี้มานะครับ สั่งซื้อมา ราคาถูกมาก เป็นหัวยึดแม่เหล็กนะครับหัวยึดแม่เหล็กสายดินนะครับราคา40กว่าบาทเองนะครับ แล้วก็มาแปะอย่างนี้นะครับแปะที่ชิ้นงานแล้วก็ใช้สายดิน คีบอย่างเงี้ยครับก็เชื่อมง่ายนะครับเชื่อมง่ายดี หรือจะตัดสายมา ใส่เลยนะครับก็ง่ายเหมือนกัน แบบนี้ก็ง่ายนะครับแก้ปัญหานะครับสำหรับคนที่ไม่มีสายดินนะครับหรือสายดินมัน ไม่ค่อยดีนะครับแม่เหล็กเขาก็ค่อนข้าง ติดแน่นนะครับไม่หลุดนะครับ ก็เชื่อมง่ายนะครับ แล้วก็ เชื่อมชิ้นงานได้เลย สำหรับขนาดแผ่นไม้นะครับก็จะยาวประมาณ140กว่านะครับเนี่ย140กว่านะครับ ความกว้างของ โต๊ะก็อยู่ที่ประมาณ90เซน แต่ด้านข้างผมตีไว้ประมาณ80เซนนะครับดังนั้นขาจึงไม่จำเป็นต้องกว้างมากนะครับ ประมาณ 70-80 เซนนะครับผมก็เลย ทำความกว้างของขานะครับอยู่ที่65เซนนะครับ65เซน ก็ว่าพอเหมาะนะครับ65เซนถือว่าไม่ล้มนะครับกว้างพอสมควรไม่ล้มนะครับ65เซนนะครับ แล้วก็ตัวขา ตั้งมันเนี่ยนะครับ ใส่ หดเข้ามาอยู่ที่15เซนนะครับ15เซน จะได้สวยงามนะครับ จากนี่มานี่15เซนนะครับ เชื่อมขาเรียบร้อยนะครับ เอามาตั้งใส่ตัว ไม้ เรียบร้อย ยึดน็อต2ตัวก่อนแล้วเราจะใส่ตัวยึดกลางนะครับเราจะใส่ ยึดกลาง1ตัวคือตัวนี้นะครับเนี่ย ใส่แบบนี้นะครับตอนแรกว่าจะไม่ใส่กลัวมันไม่แข็งแรงนะครับเผื่อได้เลื่อนโต๊ะนะครับ พอมาดูไม้กับขาก็สมส่วนกันนะครับตอนแรกนึกว่าเหล็กจะใหญ่ไปนะครับ กลัวเหล็กใหญ่ไปถ้าใครอยากเปลี่ยนให้เป็นเหล็กเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เหล็กแบนๆอย่างเงี้ยคือ ใช้เหล็กแบนมาตั้ง เป็นเสาแบบนี้ ก็ได้นะครับเป็นขาอย่างนี้ก็ได้ แต่พอมาดู พอมาทำเสร็จนะครับก็คิดว่าพอดีสมส่วนนะครับถือว่าสมส่วนอยู่ เดี๋ยวจะเชื่อมใส่ตัวยึดกลางนะครับด้านล่างจุดเดียว เชื่อมยึดเสร็จก็จะเอาไปทำสีนะครับถอดออกไปทำสีก่อน สำหรับน็อตที่ใช้ยิงนะครับก็เป็นสกรูยิงหลังคานะครับแบบเป็นยิงไม้นะครับ2นิ้วเนี่ยแล้วก็ใช้ ไอ้สว่านเจาะน้ำร่องก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ น็อตยิงเข้าไปช่วยยึดนะ ก่อนยิงก็ให้ถอดไอ้ ลูกยางออกก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่โยกนะครับมันจะได้แน่นนะครับ ยิง4ตัวพอนะครับแข็งโป๊กเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ โต๊ะกินข้าวนะครับ โต๊ะกินข้าวไม้ขาเหล็กนะครับ แข็งแรงเลยนะครับ ลองดูแล้วนะ ลองโยกดูแล้วแข็งโป๊กเลยนะครับแข็งมากแต่ถ้าใครคิดว่ามันขามันใหญ่ไปก็ลดเหล็กลงก็ได้นะครับแต่สำหรับผมคิดว่าพอดีนะครับตอนแรกคิดว่ามันใหญ่ไปแต่พอประกอบเสร็จนะครับทำเสร็จก็ถือว่าโอเคเลย ก็สวยใช้ได้นะครับพอดูนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับใครที่คิดจะลองทำก็ลอง นำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ดูนะครับ การทำสีผมก็ใช้สีสเปรย์พ่นธรรมดานะครับตรงตะเข็บรอยเชื่อมนิดเดียวนะครับไม่ได้เก็บเยอะเพราะว่า มันเอาพอไม่ขึ้นสนิมนะครับเพราะเราใช้เหล็กกัลวาไนซ์อยู่แล้วนะครับ สำหรับความสูงของโต๊ะกินข้าวที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ผมก็ได้วิเคราะห์ <laughs> หลายๆอย่างเทียบเคียงนะครับ เปรียบเทียบกับโต๊ะ ที่เรากินข้าวประจำนะครับเนี่ยนะครับ ความสูงที่เหมาะสมจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ76นะครับ75 76ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกินนี้ มันจะ สูงไปนะครับสูงเกินไปแต่บางคนก็ชอบสูงหน่อยก็เอาเป็นว่าไม่เกิน80เซนนะครับ ความสูงของโต๊ะนี่คือไม่เกิน80เซนถ้าสูงกว่านั้นมันจะสูงมากก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe นะครับผมสวัสดีครับ